สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ หลังจากงุ่มมาสองสามมือครับเครื่องสูบน้ำนี้ครับ เปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกสูบใหม่แล้วครับ นี่นะครับ เอา เอาพี่ไหมเย็ด เย็ด คือบอกลงซื้อเพีย เอาตรงๆฮะ อ่ะ งอปะ เครื่องแห้งหรอปะ เบาอีกวะ ฮะ เบาเคียงวะ เบาเคียงอีกวะ เฮ้ยเป็นน้ำมันนั่นเลย ฮะมันเป็นน้ำตัวนั้นเตี๋ย เอาพี่น้อง น้ำอะไรอยากจากเลยครับ นี่นะครับสู่เมื่อสานี่นะครับพี่น้อง ถามว่าจับปลาเราครับมาเลี้ยง ตัวหน้าทงข้างๆเพิ่งก็ตัดเขาแล้วครับ โอ้มันแห้งเลย เบาลงหน่อยหนึ่ง ฝนแหล่มาเสมอครับได้เวลาสี่หาโมงแรงแหล่มืดถือเท่ามาเลยแต่ว่าบ่ตกครับ ต้องใส่ในสูบน้ำครับ ส่วนฝั่งนั้นก็ใส่ซัมเมอร์ครับครับซัมเมอร์สูบผมมาครับ ซัมเมอร์สูบ ดูดขึ้นมากับปล่อยลงไหหน้าเลยครับ อีกสองธงเนี่ยน้ำไม่ต้องห่วงเลยครับเขาง่ำมีแต่ธงนี้นะครับเอาใจอยากแน่ยังไงครับ อีกอย่างหนึ่งหน้าหลอกไม่พร้อมครับ ซ่อมชุดนี้อยู่เครื่องเครื่องเครื่องนี้ซ่อมอยู่สามมือพี่น้อง รื้อมือหนึ่งล่ออะไรมือหนึ่งประกอบมือหนึ่งครับ สามมือพอดี นี่ครับส่วนจะได้ครับ มันออกหลายวะ มันออกน้ำมัน เอา สูบมัดซ้ายนี่สิเต็มสองไห้นี่พอดีครับพี่น้อง ขังไว้ยังไงก็จะปล่อยลงไห้ทั้งพี่ครับเราก็จะไปสูบคลองนี่ครับ จะไปสูบซ้ายอีกซ้ายหนึ่งครับเนี่ยครับ สูบซ้ายนี่ลงคลองนี่ครับ แล้วเอาเกานะเออน้ำ เอาไปยาน ฮะ หลอดไปผสมนั่นนะเอาไปยาถังเราเอาไปตั้งหมองเลยถังมันนี่ โอ้ยี่ห้อวาซาบิพี่น้อง วาซาบิพะนะ เออ สูบน้ำ เนื้อแรงพี่น้องพาพี่น้องไปเอาปลาขวัญครับปลาขวัญอยู่หน้าอีกทงหนึ่งครับ ฝนหมดตกหลายมือน้ำเริ่มขวัญแล้วครับปลาเริ่มขวัญแล้วหลายๆบวกนะครับ เมื่อกับเปียวมาคูหนึ่งครับพี่น้อง เอาแชร์รอบขอบๆก็เดี๋ยวยางบูกลางยางบูกลางให้นั่งที่นี่มีแท้แน่นอนครับ ปลาขวัญ เรากวดเขาเราทั้งหนึ่ง ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้อง นี่นี่ครับกำลังฝังเสาครับ ฝังเสานี่ก็ที่ล้อมกระเบื้องครับล้อมกระเบื้องหมดเลยครับล้อม ล้อมมานี่แล้วก็ล้อมมาซานี่ครับล้อมไปนี่ครับอันนั้นล้อมซาหน่อยแล้วครับอันนี้ก็ที่ล้อม อันนี้ อ้อมโดยรวมหมดครับทั้งหมดเลย เฉพาะพื้นที่นี่สองไร่นี่ครับ ขาดเหลือกระเบื้องทะเลจังว่ากันพี่น้องเอาขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วกดไลค์กดแชร์พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า